ไม้ครับทุกคนแปดสิบไม้ได้มา เกือบสามไม้สุดท้ายครับจะหมดแล้วโอ้โหได้มา โอเคนะครับก็กราบสวัสดีครับพบกับผมนะครับอ้ายหนานแดงคนดีคนเดิมเพิ่มเติมคือบอกเลยนะครับวันนี้อ้ายหนานแดงจะพาทุกคนมาลุยกับเกมนี้ครับ Way of Qilin ครับปราบกิเลนพยศแฮมแล้วครับทุกคนเนาะซึ่งก่อนที่เราจะเล่นกันนะครับอ้ายหนานขอฝากไว้เลยว่าอ้ายหนานนะครับบักแนะนำให้ทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคนเนาะดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความกระทุดูเพื่อความบันเทิงกับปอนะครับทุกคนอูผิดอูถูกมาครับทุกคนเนาะบอกเลยวันนี้ ว่าจะแบบช่ำๆชิวๆครับทุกคนมากดเองโชว์เลยไปเคลียร์หน้าตัดหน่อยครับทุกคน มาในไอ้นะขอเปล่ากำร้อยห้าสิบมาครับ ลันไป มา มา เคลียร์หน่อยเฮ้ย นะครับออโต้ไปเลยแปดสิบ จัดไปครับ ชุดใหญ่ไฟกระพริบครับทุกคนออโต้ยาวๆแปดสิบไม้ โอ้โหเครื่องเพลงสองร้อยสิบครับทุกคน เจเข้ามาสิบห้าบาท โอ้ เอเข้ามาสามสิบ Y สองตัวสกิล K ร้อยแปดสิบสวย มา มามามาต่อต่อต่อเฮ้ยต่อต่อเฮ้ย เคเข้ามา หืม เจเข้า scatter สองตัว พักเข้า โอ้โห มามา คิวเข้าครับร้อยแปดสิบ โอ้โห ว้าวยาวครับทุกคนยังมีอย่างแบบเซอร์ไพรส์เลยครับทุกคน โอ้มันมีความบันเทิงเลย เอเข้ามาสี่สิบห้าครับทุกคนโอ้โห ถุงร้อยห้าสิบ เหรียญเข้ามาสามหกศูนย์ เค เจเข้าหกเจ็ดจุดห้าศูนย์ เจเข้ามา โอ้โห โอ้โห J K ร้อยสาวเครื่องเพลงครับสี่ร้อยสิบสองสิบ ถุงโคเก้าสามศูนย์สวยครับโอ้โหผักกาดเข้ามาสองสองห้า ลั่นไปดีปันเจ็ดสองห้าครับทุกคนสวยอยู่ เอาเรื่องอยู่ครับ โอ้โหโอ้โห สวยงามสวยงาม ถุงสองสองห้า เฮ้ยขอลั่นๆหน่อยเฮ้ย โอ้โห ดูทรง ร้อยแปดสิบครับทุกคน เคเข้ามา โอ้ย เจเข้ามาต่อครับ เจ วาย สอง ใจเบาเฮ้ย โอ้โหโอ้โห โอ้โห เหรียญ มามา เจเข้ามา อือหือ เจเข้ามาโอ้โห โห ร้อยห้า โคตรบะชำเลยอะ โหตอนนี้เหลือสี่พันแล้วนะครับทุกคนสี่พันปลายแล้ว หายไปเกินหนึ่งแล้วครับทุกคนทุนหายไปเกินหนึ่งแล้วโอ้โหเคเข้ามาสามร้อย เจเข้ามา โอ้โหสกิดต่อครับสวยลั่นสกิดต่อไป อือหือเยี่ยมผักกาดผักกาดสกิดผักกาดสกิดผักกาดเลย เอ้ย ดูทุกคน ลดเรื่อยๆเลยครับลดเรื่อยๆเลย สิบ โหโอ้โหโอ้โห เจเข้ามา A J โอ้โหทุกคนมาลั่นให้หนาเลย สกิดต่อหน่อยเฮ้ยขอช้ำๆหน่อย สวยไวไวเจ็ดโอ้โหอีกามันต้องจะยี่เฮ้ย
โอ้พระเจ้าจอร์จ
ที่ต้องการ
มันยอดมาก
กว่าจะได้เนาะนั่งรอตั้งนานครับทุกคน อีกามันต้องจะอีแบบที่ไอ้นารอคอยโอ้อยู่ๆก็ลั่นขึ้นมานะซื่องงครับทุกคน วายกี่ตัวน่ะหกเจ็ดตัวครับทุกคนโอ้โหมีหน้าสั่นนะครับทุกคนบอกเลยว่าสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับสุดซอยอะครับทุกคน ซอยนี่มีไข่เต่าไอ้หนาเลี้ยวได้มาขนาดนี้ เกือบบดไม้ครับทุกคนแปดสิบไม้ได้มา เกือบสามไม้สุดท้ายครับจะหมดแล้วโอ้โหได้มาสี่สามสี่หนึ่งเจ็ดครับทุกคนปอเร็วปอเร็วโอ้โห มามามา ลั่นให้มันหมดเลยครับทุกคนหืม ดูดิ โอ้โห ลุ้นตั้งนานครับทุกคน นึกว่าจะได้ scatter แต่ก็ดีครับทุกคนเจอไม้นักครับทุกคนวายเจ็ดตัวช่ำๆครับทุกคนบอกเลยโอ้ยไอ้หนาคิดว่าวันนี้ไอ้หนาขอปอก่อนดีกว่าครับทุกคนเนาะแต่ก่อนที่เราจะจากลากันไปนะครับไอ้หนาขอฝากไว้ก่อนเลยว่าไอ้หนานะครับแนะนำให้ใครทำตามเด็ดขาดนะครับทุกคนเนาะดูเพื่อความสนุกดูเพื่อความบันเทิงกับปอแล้วครับเนาะวันนี้ไอ้หนาคิดว่าไอ้หนาขอลาไปก่อนดีกว่าครับแล้วคลิปหน้านะครับไอ้หนาจะพาทุกคนไปเล่นเกมเองนะครับก็อย่าลืมมารับชมรับฟังกันด้วยนะครับวันนี้ขอลากันไปก่อนแล้วครับไปแล้วครับบายบาย